สวัสดีครับมาชมท้องทุ่ง เช้าๆนะครับฝนยังไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย อ่าดูนะครับ ฝนยังลงอยู่บนคิวน้ำอยู่เลยนะฮะ อันนี้เราอยู่บนดาดฟ้านะครับ ดูนก นกกระยางครับดูครับนกกระยางอยู่บริเวณเนี้ย บรรยากาศท้องทุ่งครับ วันนี้พามาดูบนดาดฟ้านะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศช่วงเช้า ฟ้าปิดแบบนี้ก็ต้อง <coughs> เปิด ปั๊มลม เพื่อเพิ่มออกซิเจนเพราะว่าผมเอาปลาคาร์ฟไว้ในบ่อใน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  กระชังนะครับ มันง่ายเวลาที่คนอยากได้เขาเดินมาดูแล้วก็สนใจก็เอาไปได้เลย โอ้โหบรรยากาศ ดูด้านนี้นะครับเป็นยังไง อันนี้คือเป็นป่าปลูกนะครับ ด้านนี้ก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟ อายุป่านี้ประมาณสักสิบ สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ตอนมาปีที่ สองปีที่สามของการปลูก โอ้โหต้นเล็กมากนะครับ แทบจะมองไม่เห็นครับ แต่หลังจากที่มัน ขยายตัวได้นะ โตเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นด้านนี้จะเป็นทุ่งนา ด้านนู้นก็ด้านนู้นก็ทุ่งนาเหมือนกันนะ ด้านนี้ก็เป็นทุ่งนาครับ ด้านนี้ก็เป็นป่า พื้นที่เราไม่ได้ไกลจากถนนใหญ่นะถนนสองหนึ่งสี่ปัทมนนท์นะครับไม่ได้ไกลนะไม่ได้ไกล จากนี้ไปถนนน่าจะประมาณสัก ผมว่าน่าจะสองร้อยเมตรมั้ง ครับ โดยมีป่าตัวนี้กั้นเอาไว้นะครับ ป่านี้กั้นเอาไว้ก็ประมาณร้อยเมตรแล้วก็ไปนู่นอีกประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ไปถึงถนนใหญ่ วันนี้ แต่เช้ามากนะเหยี่ยวยังไม่มานะครับ ฝนมันตกด้วยนะ